ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ถูกสงสัยว่าเป็นผู้ฆ่าเคลลี่ภรรยาของเขานะฮะ ที่หายตัวไปในปี 1982 เรามาดูนะครับว่าข้อกล่าวหานี้เขาเป็นคนทำจริงหรือไม่ แล้วถ้าเขาไม่ใช่คนทำล่ะฆาตกรตัวจริงคือใคร แล้วทำไมผู้คนถึงสงสัยเขา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า All Good Things หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องมาอยู่ในปี 2000 ครับ โดยมีอัยการซักถามชายชราที่ชื่อว่าเดวิดมาร์คเกี่ยวกับคดีของเขา เมื่อถูกถามถึงแม่ของเขานะครับ เดวิดก็เปิดเผยว่าแม่เสียชีวิตในตอนที่เขาอายุเพียงแค่ 7 ขวบ เขายังยอมรับด้วยนะครับว่าเขาอยู่ที่นั่นด้วยตอนที่แม่เสียชีวิต และเป็นการเสียชีวิตที่รุนแรงมากๆ จากนั้นเราจะเห็นบันทึกระบุเรื่องราวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นระหว่างปี 1971 ถึงปี 2003 หลังจากนั้นก็มีความทรงจำในวัยเด็กที่มีความสุขของเดวิดครับ ในตอนที่แม่ของเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ย้อนกลับไปที่นิวยอร์กในปี 1971 นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเดวิดโตเป็นหนุ่มแล้ว เขากำลังแต่งตัวและมุ่งหน้าไปงานปาร์ตี้ แต่จู่ๆพ่อของเขาก็แจ้งให้กับเขารับทราบว่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่พวกเขาเช่าอยู่เนี่ยกำลังมีปัญหาด้านระบบน้ำประปา ซึ่งเดวิดกำลังจะไปปาร์ตี้แล้วนะฮะ แต่เขาเนี่ยต้องยอมที่จะกลับบ้านเพื่อที่จะแก้ไขน้ำประปา เขามุ่งหน้าขับรถไปกับอีวานครับสุนัขตัวโปรดของเขา เมื่อมาถึงเขาก็ได้พบกับผู้เช่าซึ่งเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคที่ ครั้งแรกที่เจอเคที่นะครับเขาก็หลงใหลในรูปลักษณ์ของเธอจนลืมไปชั่วครู่ว่าเขามาที่นี่ทำไม จากนั้นเดวิดก็เริ่มตรวจสอบท่อน้ำและก็สังเกตเห็นว่ามันรั่ว แต่เขาไม่รู้จะซ่อมอย่างไร เขาจึงขอโทษเคที่นะครับและก็แนะนำให้เธอเนี่ยโทรเรียกช่างประปาตัวจริงมาแทน จากนั้นเดวิดก็เชิญเธอไปที่งานปาร์ตี้ที่เขาจะไปนะครับ และที่น่าประหลาดใจก็คือเธอตอบตกลงทันทีโดยที่ไม่ลังเลเลย ไม่นานหลังจากนั้นนะครับทั้งสองก็มาถึงที่งานปาร์ตี้ และก็ได้รับการต้อนรับจากแซนฟอร์ดมาร์คพ่อของเดวิดเอง พ่อของเดวิดก็ไม่ลังเลที่จะดุลูกชายที่มาสายนะครับ และพ่อของเดวิดยังรู้สึกอายที่เห็นสาวน้อยหน้าตาธรรมดาธรรมดาอยู่กับเขาด้วย และก็ทักทายเธออย่างเย็นชา หลังจากนั้นนะครับพ่อก็ได้แนะนำให้เดวิดได้รู้จักกับบุคคลสำคัญบางคน รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาและนายกเทศมนตรีของเมืองด้วยนะครับ และทีนี้ก็เปิดเผยออกมานะครับว่าเซนฟอร์ดพ่อของเดวิดเนี่ยคือเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ผู้ทรงอำนาจ และก็เป็นเจ้าของทรัพย์สินหลายแห่งในนิวยอร์กด้วย ต่อมาเคที่และเดวิดก็ออกจากงานปาร์ตี้ก่อนเวลานะครับ เดวิดได้เปิดเผยกับเธอว่าเขาไม่สนใจธุรกิจของพ่อเลย และเขาอยากจะเปิดร้านขายอาหารเพื่อสุขภาพมากกว่า เคที่สนับสนุนให้เขาทำนะฮะ และก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เธอยังเปิดใจเกี่ยวกับชีวิตของเธอ และก็เปิดเผยว่าเธอต้องการเรียนแพทย์ด้วย แต่จู่ๆพ่อของเธอก็เสียชีวิต และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกอย่างก็ยากลำบากไปหมดเลย ในวันต่อมานะครับเดวิดและเคที่ก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น และก็เริ่มออกเดทกัน ในที่สุดทั้งคู่ก็ย้ายไปอยู่ที่เวอร์มอนต์และก็เปิดร้านขายอาหารเพื่อสุขภาพที่ชื่อว่า All Good Things แต่อย่างไรก็ตามนะครับแซนฟอร์ดไม่พอใจกับการตัดสินใจของลูกชายมามาก เนื่องจากเขาต้องการให้ลูกชายอยู่ที่นิวยอร์กและพ่อยังไม่ชอบเดวิดที่กำลังคบหาสาวชนชั้นแรงงานอีกด้วยนะครับแซนฟอร์ดบอกลูกชายอย่างหยาบคายนะครับว่าถึงแม้เคที่จะเป็นเด็กดี แต่เธอไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่อย่างไรก็ตามเดวิดไม่สนใจนะครับและก็ระบุว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ในฉากต่อไปนะครับเดวิดไปเยี่ยมครอบครัวของเคที่และก็ประทับใจกับความเรียบง่ายของพวกเขามามากเดวิดดีใจมากที่ได้เห็นทุกคนมีความรักใคร่ซึ่งกันและกันขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่เคยสัมผัสถึงความอบอุ่นเช่นนี้ในบ้านของเขามาก่อนเลย ต่อมาเมื่อเคที่ถามเขาว่าเขาคิดยังไงกับครอบครัวของเธอบ้าง เขาพยายามอธิบายถึงความรู้สึกของเขานะครับ และก็บอกว่ามันแค่แตกต่างกัน และจากนั้นเดวิดก็ถามเธอทันทีนะครับว่าเธออยากแต่งงานกับเขาไหม เคที่ตกใจกับข้อเสนอที่กระทันหันนี้มามากนะครับ แต่เพราะเธอก็รักเขามามาก เธอจึงยอมโดยที่ไม่ลังเลเลย ไม่กี่วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าทั้งคู่แต่งงานกันอย่างมีความสุข แต่ดูเหมือนว่าแซนฟอร์ดจะไม่พอใจกับสถานการณ์นี้มามาก หลังจากงานแต่งงานของพวกเขาแล้วนะครับ ทั้งหมดก็นั่งรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน แม้ว่าแซมฟอร์ดจะเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดบนโต๊ะนี้นะครับ แต่เขาก็ให้แม่ของเคที่เนี่ยจ่ายเงินกับค่าอาหารมื้อเล็กๆ และเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วนะฮะ ประมาณ 2-3 เดือนต่อมาแซนฟอร์ดก็กลับมาเยี่ยมทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนว่าร้านขายอาหารเพื่อสุขภาพของเดวิดจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ เขาจึงพยายามชักชวนลูกชายให้กลับมาที่นิวยอร์ก แต่เดวิดก็ยังรับรองกับพ่อนะครับว่าทั้งคู่มีความสุขมากที่นี่ อย่างไรก็ตามแซนฟอร์ดก็ยังพยายามบงการเดวิดนะครับ โดยบอกว่าเคที่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยก็จริง แต่เดวิดไม่สมควรที่จะมีชีวิตแบบนี้กับเธอ คำพูดนี้ขัดแย้งกับเดวิดนะครับ และเขาก็ตระหนักว่าพ่อของเขาเนี่ยมีประเด็นในใจอยู่ แต่หลังจากนั้นเดวิดก็เปลี่ยนใจนะครับ และลงเอยด้วยการขายบ้านทรุดโทรมในเวอร์มอนต์เดวิดก็พาภรรยาย้ายไปที่นิวยอร์กนะครับ ซึ่งเดวิดเริ่มทำงานในบริษัทของพ่อตัวเอง งานของเดวิดส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการทำงานบัญชี และก็เก็บค่าเช่าจากทรัพย์สินของพวกเขา ในไม่ช้าเดวิดก็รู้สึกเบื่อนะครับ แล้วก็พบว่าธุรกิจที่พ่อให้ทำเนี่ยมันไม่ได้มีเสน่ห์อย่างที่พ่อของเขาพรรณนาไว้ และเขาก็ไปพบว่าทรัพย์สินที่พวกเขามีไม่ว่าจะเป็นตึกแถวตึกบ้าน ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเช่าให้แก่โรงหนังโป๊โรงหนังแล้วก็ซ่อง หลังจากที่ทำงานได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดวิดก็เซอร์ไพรส์เคที่ด้วยอพาร์ตเมนต์หรูหราในเมืองทำให้เธอมีความสุขมาก เคที่ก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ยดูสมบูรณ์แบบมากในตอนนี้ และก็เอ่ยถามเดวิดนะครับว่าเขาคิดยังไงกับการมีลูก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เดวิดรู้สึกยังไม่พอใจนะครับ เขาปฏิเสธที่จะสนทนาเรื่องมีลูกกับเธอ เคที่แปลกใจแล้วก็ถามว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งเดวิดตอบว่าใช่ เธอพยายามสอบถามเพิ่มเติมนะครับ แต่เดวิดก็ยุติการสนทนานี้โดยที่ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ต่อ ปฏิกิริยาของเดวิดเนี่ยทำให้เธอเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นหมันหรือไม่ ในฉากต่อไปนะครับ ทั้งคู่ก็ไปร่วมงานปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่ง ซึ่งเดวิดได้ไปพบกับเดโบราเพื่อนสนิทสมัยเรียนของเขา และก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมากๆ ในขณะที่เดวิดออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ เดโบราก็คุยเรื่องอดีตของเดวิดให้กับเคที่ฟัง โดยเปิดเผยว่าแม่ของเขากระโดดลงจากหลังคาและก็ทำให้ศีรษะกะโหลกแตกทำให้เดวิดได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนเขาต้องซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะ และ1สัปดาห์ต่อมาเขาก็ออกมาจากโต๊ะในที่สุดนะครับ แต่ก็ทำเหมือนกับว่าการตายของแม่ไม่มีผลกระทบต่อเขาเลย การเปิดเผยนี้ทำให้เคที่ตกตะลึงนะครับ เพราะว่าเธอไม่รู้เลยว่าสามีของเธอเนี่ยเคยมีอดีตที่เลวร้ายมาก่อน หลายเดือนต่อมานะครับทั้งคู่ก็ซื้อบ้านริมทะเลสาบในเวสเชสเตอร์เพื่อใช้เวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ทั้งคู่จัดงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เชิญคนจำนวนมากรวมทั้งเพื่อนและครอบครัวด้วย หลังจากที่จบงานเลี้ยงและทุกคนก็ไปหมดแล้วนะครับ เคที่ก็เซอร์ไพรส์เดวิดด้วยการบอกว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แต่เดวิดยังคงไม่ยอมรับข่าวนี้แล้วก็โกรธเธอมากๆ เคที่อธิบายว่าเธอคิดว่าเขาเป็นหมัน แต่เดวิดบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่เคที่รับรองว่าลูกของพวกเขาเนี่ยจะไม่ต้องได้รับการเลี้ยงดูที่ยากลำบากเหมือนกับเขา และจะเติบโตขึ้นมาในสังคมที่แตกต่างและดีกว่าที่เขาเคยเจอมา เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับเดวิดก็ยิ่งโกรธขึ้นไปอีก แล้วก็เริ่มปาข้าวของอย่างก้าวร้าว แต่สักครู่ต่อมานะครับเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วเดวิดก็บอกกับเธอว่าเขายินดีที่จะทำทุกอย่างในโลกที่เธอขอ แต่เขาทำสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวไม่ได้ ในวันรุ่งขึ้นเคที่รู้สึกหงุดหงิด และก็ต้องไปที่คลินิกเพื่อทำแท้งเด็กนะครับ อย่างไรก็ตามตามทางเนี่ยเดวิดได้ไปสังเกตเห็นตำรวจกำลังบุกค้นซ่องที่ที่หนึ่งที่พ่อของเขาปล่อยให้เช่า เดวิดโทรหาพ่อทันทีเพื่อให้พ่อไปเก็บค่าเช่าตึกก่อนที่ตำรวจจะมาถึง แต่พ่อบอกให้เดวิดเนี่ยไปเก็บแทน เดวิดปฏิเสธโดยบอกว่าจะพาเคที่ไปที่ไหนสักแห่ง พ่อของเขายืนกรานนะครับว่าสถานการณ์นี้สำคัญกว่าให้เดวิดเนี่ยไปเก็บค่าเช่าก่อน และจะไปไหนก็ค่อยไป เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเขาจึงขอให้เคที่เนี่ยไปทำแท้งคนเดียว และเดวิดก็มุ่งหน้าไปเก็บค่าเช่า ต่อมาเราจะพบว่าเคที่อยู่ในคลินิกในสภาพที่เธอหวาดกลัวนะครับและเธอก็เสียใจมากๆกำลังรอคิวอยู่ หลังจากที่ทำแท้งแล้วเดวิดก็ไปพบกับเธอนะครับ แล้วก็พาเธอไปพบกับเพื่อนของเขา แต่ทว่าเคที่ยังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเธอจึงไปเข้าห้องน้ำลอเรนภรรยาของเพื่อนก็ตามเธอไปที่ห้องน้ำและพยายามปลอบใจเธอ จากนั้นลอเรนก็เสนอบางอย่างให้กับเธอนะครับ และเคที่ก็ตกลง ซึ่งสิ่งที่ลอเรนให้เนี่ยก็คือเคนะครับ เคที่ก็เติมเข้าไปจนเต็มปอด ในไม่ช้าจิตใจของเธอก็เริ่มสับสน และเธอก็เริ่มเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้น ค่ำคืนเดียวกันนั้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีคนจอดรถหน้าสะพาน มีผู้หญิงผมสีบลอนด์คนหนึ่งออกจากรถ แล้วก็โยนถุงพลาสติกสีดำหนักๆลงแม่น้ำซึ่งดูเหมือนว่าจะมีศพอยู่ข้างในนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เคที่ก็ย้ายเข้ามาในบ้านริมทะเลสาบ และเธอก็เตรียมตัวเข้าโรงเรียนแพทย์ ในขณะที่เดวิดยังคงอยู่ที่นิวยอร์กอยู่นะครับ พวกเขาเจอกันแค่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้นนะครับและดูเหมือนว่าทั้งคู่เริ่มจะห่างกันและการแต่งงานของทั้งคู่กำลังจะพังทลายในไม่ช้าอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่อยู่ที่บ้านริมทะเลสาบเดวิดก็ได้ตรวจดูจดหมายและก็พบว่าเคที่ได้รับการตอบรับเข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยแพทย์แล้วแทนที่เขาจะดีใจกับเธอนะครับแต่เขากลับโกรธมากๆและก็ลงไประบายความโกรธโดยว่ายน้ำในทะเลสาบในไม่ช้าเคที่ก็มาถึงนะครับและเธอก็รู้สึกตื่นเต้นกับเธอได้เข้าเรียนวิทยาลัยแพทย์ แต่เมื่อเธอพยายามบอกข่าวนี้ให้กับเดวิดนะครับเขากลับไม่แสดงความตื่นเต้นกับเธอเลย ในฉากต่อไปนะครับครอบครัวของเคที่จัดงานปาร์ตี้เพื่อเฉลิมฉลองการที่เธอได้เข้าเรียนวิทยาลัยแพทย์ ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขมากๆและก็สนุกสนานนะครับแต่เดวิดกลับดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดเลย ในที่สุดเดวิดก็เข้ามาหาเธอนะครับและก็เสนอว่าทั้งคู่เนี่ยควรจะกลับได้แล้ว เคที่ตกใจกับคำพูดนี้มากนะครับและเธอก็อธิบายว่าเธอต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวสักพักหนึ่งก่อนเดวิดบอกกับเธอว่าจะรอเธออยู่ในรถนะ แต่เวลาก็ผ่านไปสักพักนะครับเดวิดเห็นว่าเธอเนี่ยไม่ยอมออกมาสักที เดวิดรู้สึกโกรธมากและตัดสินใจเดินเข้าไปข้างในและลากเธอออกไปอย่างรุนแรงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเราเห็นว่าเคที่เก็บข้าวของแล้วกำลังจะเตรียมตัวออกจากบ้านเธอตัดสินใจหย่าร้างกับเดวิดนะครับแต่เดวิดก็เตือนเธอว่าถ้าเธอจากไปแล้วก็เขาจะไม่สามารถเลี้ยงดูเธอได้อีกต่อไป เพราะว่าเธอกำลังเรียนแพทย์นะครับเธอไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเทอมแน่นอนเขาขอร้องให้เธอใจเย็นๆแล้วก็พิจารณาการตัดสินใจของเธออีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับรู้สึกเหมือนกับว่าเคที่เนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องอยู่กับเขา ในวันรุ่งขึ้นนะครับเคที่กำลังรับประทานอาหารกับลอเรนและก็ระบายความในใจของเธอให้กับลอเรนฟังทันใดนั้นนะครับพนักงานเสิร์ฟก็แจ้งเคที่ว่าบัตรเครดิตของเธอถูกปฏิเสธเรื่องนี้ทำให้เคที่ตกใจและอับอายมากแต่โชคดีนะครับที่ลอเรนเป็นคนรับผิดชอบต่อค่าใช้จ่ายในมื้อนี้และต่อมาทั้งสองก็ตัดสินใจไปพบทนายความนะครับเคที่อธิบายว่าเธอต้องการหย่าร้างกับสามีต้องทำยังไงและเธอก็ต้องการเงินส่วนหนึ่งของสามีเพื่อใช้จ่ายค่าเล่าเรียนทางการแพทย์ด้วย ทนายความก็แนะนำให้เธอทราบว่าเดวิดเนี่ยจะเป็นผู้รับผลประโยชน์จากกองทุนทั้งหมดของครอบครัวซึ่งเธอจะไม่ได้แม้แต่บาทเดียวและเคที่จะเข้าถึงเงินเหล่านั้นได้ก็ต่อเมื่อเธอแต่งงานกับเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นแต่ถึงแม้เธอแต่งงานกับเขาเนี่ยหย่ากันเธอก็จะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเดวิดก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ทนายความได้เปิดเผยนะครับว่าครอบครัวที่ร่ำรวยมักจะทำแบบนี้เพื่อปกป้องตัวเองจากการหย่าร้างที่อาจจะเกิดขึ้น และเธอก็ถูกแนะนำมาว่าเธอจะต้องหาทางให้ครอบครัวของเดวิดเนี่ยทำให้เธออยู่ในกองมรดกให้ได้หรือเธอจะต้องหาหลักฐานอะไรบางอย่างที่แน่ใจว่าเธอเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับมรดก ดังนั้นเคที่จึงพยายามหาเอกสารหลักฐานพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเงินของทั้งคู่นะครับ ในวันรุ่งขึ้นเคที่ก็แอบเข้าไปในสำนักงานของเดวิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเธอมีใบหน้าที่ฟกช้ำด้วยนะครับ เนื่องจากการทะเลาะกับเดวิดเมื่อคืนก่อน จากนั้นเธอก็ไปหยิบสมุดบัญชีของเดวิดออกมา ซึ่งมีบันทึกการชำระเงินที่พิสูจน์ได้ว่าครอบครัวของเดวิดให้เช่าทรัพย์สินแก่ซ่องที่ผิดกฎหมาย เธอก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปนะครับ และเธอก็ส่งไปให้ศาลดูในภายหลัง ในฉากต่อไปเราจะเห็นผู้หญิงผมบลอนด์คนก่อนหน้านี้นะครับจอดรถที่สะพานลอยอีกครั้งหนึ่ง เธอก็ได้โยนถุงพลาสติกอีกใบหนึ่งลงในน้ำ ในขณะเดียวกันนี้นะครับเราก็เห็นว่ามีเลื่อยด้วย ในวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ก็ได้รับสมุดบัญชีจากเคที่นะครับ ซึ่งเผยให้เห็นธุรกิจที่สกปรกของตระกูลมาร์ค แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเนื่องจากว่าตระกูลนี้เนี่ยมีอำนาจมากเกินไป ทางเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจไม่ดำเนินการใดๆ แล้วก็ส่งเอกสารนี้คืนให้กับแซนฟอร์ด ต่อมานะครับเราจะเห็นว่าเดวิดเนี่ยมีน้องชายด้วย เขาได้ถูกน้องชายดุว่าไม่มีความสามารถ และก็ทำงานอย่างไม่ถูกต้อง แซนฟอร์ดผู้เป็นพ่อยังโกรธเดวิดด้วย และก็เรียกเดวิดว่าเป็นผู้ชายที่อ่อนแอไม่สามารถควบคุมภรรยาได้ และเรื่องนี้ก็ส่งผลให้แซนฟอร์ดตัดสินใจปลดเดวิดออกจากกิจการของเขานะครับ และก็มอบอำนาจทุกอย่างให้กับลูกชายคนเล็กของเขาแทน ในเวลาต่อมานะครับเคที่ก็กลับมาถึงบ้านพ่อแม่ของเธอ และเธอก็ระบายความหงุดหงิดความในใจทุกอย่างของเธอให้กับทุกคนฟัง ตอนนี้สภาพจิตใจของเธอแย่ลงเรื่อยๆนะครับ และเธอก็อธิบายว่าเธอรู้สึกผิดเกี่ยวกับการทำแท้ง ในค่ำคืนนั้นเองนะครับ เธอก็ดื่มหนักมากๆ และเธอก็โทรหาเดวิดด้วย เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้ว และก็อยากจะทิ้งเดวิดไป แต่เขาตอบว่าเขาเข้าใจเธอ และก็ขอให้เธอกลับมา เดวิดสัญญาว่าจะปรับปรุงสถานการณ์ และก็อ้างว่าเขายังรักเธอมากๆ หลังจากที่วางสายแล้วนะครับ เดวิดก็มองไปที่สุนัขตัวโปรดของเขาที่ชื่อว่าอีวาน และก็ถามสุนัขว่ากำลังมองอะไรอยู่ ในขณะเดียวกันครับ เคที่ที่ยังเมามากๆ และก็ขับรถออกไป ในขณะที่ครอบครัวของเธอเนี่ยก็แนะนำว่าเธอไม่ต้องขับรถไปไหนก็ตาม แต่เธอไม่สนใจ ไม่นานเธอก็กลับมาหาเดวิดถึงที่บ้านครับ ซึ่งเดวิดออกมาต้อนรับเธอ และก็ถามเธอว่ากินข้าวหรือยัง เคที่ถามถึงสุนัขอีวานนะครับว่าอยู่ตรงไหน เดวิดก็บอกว่าเอามันไปขังไว้แล้ว จากนั้นเดวิดกับเคที่ก็รับประทานอาหารด้วยกัน ระหว่างนั้นนะครับเดวิดก็พูดขึ้นมาว่าเธอคงจะเป็นแม่ที่ดีได้ เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับเคที่ก็รู้สึกเศร้าใจขึ้นมาทันที แต่เดวิดก็ไม่ได้ตอบสนองอะไร จากนั้นเธอก็เอาขยะไปทิ้ง แต่ในขณะที่เธอทิ้งขยะอยู่นะครับ เธอก็เห็นว่าผ้าพันคอเปื้อนเลือดของหมาอีวานเนี่ยก็ตกอยู่บนพื้นแถวๆขยะนั้น เคทีหยิบผ้าพันคอนี้ขึ้นมาด้วยน้ำตานะครับ และก็เอาไปให้เดวิดดู แต่เขากลับนิ่งสงบอย่างน่าประหลาดใจและก็ไม่พูดอะไรเลย และไม่นานหลังจากนั้นครับ เพื่อนบ้านของทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงดังปั้งมาจากบ้านของพวกเขานะครับ แต่เมื่อเพื่อนบ้านหันไปมองข้างนอกก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ ดึกดื่นคืนนั้นนะครับเดวิดก็มาถึงที่คฤหาสน์ของพ่อของเขา และเขาก็เอารูปถ่ายของแม่มาดูนะครับและเขาก็คิดในใจว่าแม่ของเขาต้องเกลียดเขาแน่ๆแต่แซนฟอร์ดอธิบายว่าแม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่ป่วยหนักมากแซนฟอร์ดทำทุกอย่างเพื่อเธอเช่นเดียวกับที่เขากำลังทำเพื่อเดวิดแต่ในไม่นานนะครับเดวิดก็รู้สึกโกรธขึ้นมาและก็กล่าวหาพ่อว่าพ่อปล่อยให้เขาเห็นแม่ตัวเองตายแต่แซนฟอร์ดตอบว่าการที่แม่ได้เห็นเดวิดเนี่ยอาจจะทำให้แม่เปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้ายแซนฟอร์ดก็ขอร้องให้ลูกชายไม่ต้องครุ่นคิดถึงเรื่องนี้แล้วและก็บอกว่ากลับไปหาภรรยาของเขาซะ แต่ที่น่าแปลกใจนะครับเดวิดเปิดเผยว่าภรรยาของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วและตอนนี้เขาก็เหมือนกับพ่อของเขาแล้วโดยที่อยู่คนเดียวไม่มีภรรยา จากนั้นเดวิดก็เดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะเดินทางนะครับพ่อของเขาก็ตามไปแล้วก็ถามว่าสิ่งที่พูดเนี่ยหมายถึงอะไร หลังจากเรื่องราวอันวุ่นวายนี้นะครับฉากก็เปลี่ยนมาในปัจจุบันในตอนที่เดวิดแก่แล้วนะครับในห้องพิจารณาคดีในตอนนี้เดวิดกำลังพูดกับคณะลูกขุนอยู่เขาเปิดเผยว่าเขากับเคที่ไปที่บ้านริมทะเลสาบแล้วจึงพาเธอขึ้นรถไฟกลับเมืองและนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบกับเธอ อย่างไรก็ตามนะครับอัยการระบุว่าจากคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์พบว่าเคที่ถูกพบเห็นที่อพาร์ตเมนต์ของทั้งคู่ที่อยู่ในเมืองในค่ำคืนนั้นและเช้าวันรุ่งขึ้นพนักงานเฝ้าประตูก็เห็นเธอคุยโทรศัพท์และขึ้นรถแท็กซี่ไปเดวิดยืนยันเรื่องนี้แล้วก็ชี้แจงว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอ และณจุดนี้นะครับก็มีการเปิดเผยว่าเคที่หายตัวไปในปี 1982 อย่างไร้ร่องรอยและจากนั้นก็ไม่เคยถูกพบอีกเลย ตัดกลับมาในฉากย้อนอดีตนะครับเราจะเห็นว่า 18 ปีต่อมาเนี่ยอัยการได้เปิดคดีใหม่อีกครั้งโดยให้เดวิดเป็นผู้ต้องสงสัยหลักและเมื่อเดวิดทราบข่าวนี้เขาก็ย้ายไปเท็กซัสทันทีและเดวิดก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงด้วยอยู่มาวันหนึ่งเขามีเพื่อนบ้านผู้สูงอายุเดินเข้ามาหาเขานะครับและเพื่อนบ้านคนนี้ก็ดุเขาเรื่องส่งเสียงดังแต่เดวิดแสร้งทำเป็นใบ้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือว่าพูดคุยด้วยเสียงของเขาที่เป็นผู้ชาย ในตอนเย็นวันนั้นนะครับเขาก็ดูข่าวแล้วก็รับทราบว่าอัยการเขตได้เปิดคดีของภรรยาเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอัยการเขตได้อ่านนวนิยายเรื่องหนึ่งที่ตีพิมพ์โดยเดโบราเพื่อนสนิทของเดวิดเองนะครับ นวนิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่เกือบจะเหมือนกับกรณีของเคที่เลยทีเดียว เดวิดยังได้รู้ด้วยนะครับว่าตำรวจไปที่บ้านริมทะเลสาบของเขาแล้วก็ค้นหาศพด้วยแต่ว่าก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากซากสุนัขของเขา ในขณะนี้เดวิดก็ได้รับข้อความเสียงจากเดโบราด้วยนะครับเดโบราขอความช่วยเหลือจากเขานิดหนึ่งโดยเธอบอกว่ามีตำรวจและนักข่าวต้องการคุยกับเธอและก็ขอร้องให้เขาเนี่ยโทรหาเธอด้วยเดโบราบอกว่าเธอกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆในตอนนี้และเธอก็ต้องการเงินเป็นอย่างมากด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับเดวิดดูเหมือนจะไม่กังวลเกี่ยวกับคำขอของเธอเลยสักนิดและเมื่อเวลาผ่านไปเขากับเพื่อนบ้านของเขาที่ชื่อว่ามาวินครับก็เริ่มเข้ากันได้ดีและทั้งคู่ก็ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และในที่สุดชายชราคนนี้ก็พบว่าเดวิดไม่ใช่ผู้หญิงใบ้แต่เดวิดปลอมตัวเป็นผู้หญิงต่างหาก แต่อย่างไรก็ตามนะมาวินไม่สนใจและก็เข้าใจว่าเดวิดต้องมีเหตุผลของเขาเดวิดยังมอบกุญแจห้องของเขาให้กับมาวินอีกด้วยนะครับดังนั้นมาวินเข้ามาดูทีวีในห้องของเดวิดได้ทุกเมื่อเมื่อเขาต้องการ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับมาวินก็ตระหนักได้ว่าเดวิดเนี่ยร่ำรวยขนาดไหน และทั้งสองก็เริ่มมองหาบ้านอยู่รอบเมือง โดยวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ในระหว่างนั้นเดโบรายังคงฝากข้อความเสียงให้กับเดวิดอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อเดวิดไม่ตอบกลับเธอจึงขู่ว่าจะโทรเรียกตำรวจ วันหนึ่งเมื่อเดโบรากลับมาถึงบ้านตัวเองนะครับ เธอสังเกตเห็นว่ามีรถของใครบางคนอยู่นอกบ้านเธอ เธอคิดว่าต้องเป็นเดวิดแน่ๆ เธอจึงเริ่มรู้สึกตื่นเต้นมากๆว่าจะได้ตังค์แล้ว แต่น่าเสียดายนะครับในขณะที่เธอเข้าไปในบ้าน กลับกลายเป็นว่ามาวินที่อยู่ในบ้านยิงเธอทันที ต่อมาเขาก็ไปโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็โทรหาเดวิดก็บอกว่าเขาจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าในตอนที่เขาโทรมาเดวิดหลับอยู่นะครับ เดวิดไม่ได้รับสาย ในอีกไม่กี่วันต่อมานะครับ มาวินก็พยายามติดต่อเดวิดอีกครั้งหนึ่งอย่างสิ้นหวัง แต่ก็ยังไม่มีการตอบรับจากเดวิดอยู่เช่นเคย ซึ่งปรากฏว่ามาวินเนี่ยกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างมากนะครับขณะนี้ และก็ถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์ของเขาด้วย ดังนั้นเขาจึงทำข้อตกลงกับเดวิด เย็นวันหนึ่งเมื่อเดวิดกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ของตนเอง เขาได้ยินเสียงมาวินกำลังดูทีวีอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ชายชราคนนี้กล่าวหาว่าเดวิดทรยศเขา และก็พยายามที่จะยิงเดวิด แต่ทว่าเดวิดสามารถปลดอาวุธของเขาได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้วยแรงที่ยังเป็นวัยรุ่นกว่านำไปสู่การทะเลาะวิวาทระหว่างทั้งสองคน เดวิดก็ใช้โทรศัพท์บ้านตีเขาหลายต่อหลายครั้ง และสุดท้ายก็จัดการยิงเขา และฉากก็ตัดกลับมาปัจจุบันนะครับในห้องพิจารณาคดี เดวิดอ้างว่าเขาฆ่ามาวินเพื่อป้องกันตัว เดวิดก็แต่งเรื่องขึ้นมานะครับว่ามาวินเนี่ยจนตรอกถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์และก็ขอร้องให้เดวิดรับเขาเอาไว้ แต่เมื่อเดวิดปฏิเสธมาวินก็โกรธมากๆและพยายามที่จะฆ่าเดวิดด้วย เดวิดก็ยอมรับนะฮะว่าเขาคิดว่าไม่มีใครจะเชื่อเรื่องของเขาหรอก ดังนั้นเขาจึงกำจัดศพออกไปก่อน ภาพย้อนอดีตแสดงให้เราเห็นว่าเขาเอาศพไปทิ้งลงสะพานนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปิดเผยให้เห็นว่าเขาเป็นฆาตกรที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงผมบลอนด์นั่นเอง นั่นก็แสดงว่าเขาทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว อัยการถามว่าเขาฆ่าเดโบราเพื่อนสนิทของเขาด้วยหรือไม่ แต่เดวิดตอบปฏิเสธ จากนั้นอัยการก็ถามเกี่ยวกับเคที่และการหายตัวไปของเธอ แต่เดวิดก็ยังคงตอบเป็นคำเดิมนะครับว่าไม่รู้ไม่ชี้อะไรสักอย่าง ต่อมาฉากก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1982 เลยนะครับ ก็คือในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เคที่หายตัวไป พนักงานเฝ้าประตูเห็นคนคนหนึ่งมีลักษณะเหมือนกับเคที่กำลังคุยโทรศัพท์ และก็ขึ้นรถแท็กซี่ไป แต่อย่างไรก็ตามนะฮะกลับกลายเป็นว่าเป็นเดโบรานะครับที่สวมวิกผมสีบลอนด์เธอปลอมตัวเป็นเคที่นะครับและเธอก็ใส่เสื้อผ้าของเคที่ด้วย และฉากก็เปลี่ยนไปในค่ำคืนที่เกิดเหตุในตอนที่เดวิดไปพบพ่อของเขาแซนฟอร์ดตามเดวิดออกมาข้างนอกนะครับและก็ต้องการทราบว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเดวิดตั้งใจจะพูดอะไร ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับเดวิดพูดว่าเดวิดเป็นเหมือนกับพ่อแล้วไม่มีภรรยาแล้ว ไม่กี่วินาทีต่อมาเมื่อพ่อไปเปิดท้ายรถของเดวิดเขาก็ต้องเผชิญกับภาพที่น่าสยดสยองนะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นร่างของเคที่ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบลงด้วยการเปิดเผยว่าคำให้การของเดวิดในการพิจารณาคดีฆาตกรรมมาวินทำให้คณะลูกขุนเชื่อว่าเขาทำไปเพื่อป้องกันตัว และเขาถูกตัดสินว่าไม่มีความผิด แต่เนื่องจากเขากำจัดศพไม่ถูกต้อง เขาจึงถูกตัดสินจำคุก 9 เดือน แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังไม่มีใครถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเดโบราเลย การหายตัวไปของเคที่ก็ยังคงไม่ได้รับความจริงจนถึงทุกวันนี้ ในขณะเดียวกันหลังจากที่เดวิดออกมาจากคุก เดวิดก็ได้กลายเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ แต่ถึงแม้เรื่องราวยังไม่ได้ถูกเปิดเผยหรือว่าหาฆาตกรตัวจริงไม่เจอ แต่หนังเรื่องนี้ก็ได้สร้างข้อสันนิษฐานและเปิดเผยฆาตกรตัวจริงให้กับชาวโลกได้รับรู้แล้วนะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเพื่อนๆกดคนละไลค์คนละแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป